ธรรมชาติแห่งทองคำ ผสานศิลปะแห่งลวดลาย ความภาคภูมิใจของผู้ครอบครอง ทองสวิส เก้าเก้าเก้าจุดเก้า ห้างทองสวิสเยาวราช
เพื่อความแห้งสะอาดนุ่มสบาย โมเดสอัลตราจึงพัฒนาซอฟต์ทราเน็ตให้นุ่ม ส่งผ่านความชื้นรวดเร็ว เพื่อผิวสัมผัสแห้งสะอาดเกินคาด โมเดสอัลตราพัฒนาเพื่อผู้หญิงจากผู้รู้จริง
ผมดัดที่แห้งแบบเนี้ยยังไงก็ไม่นุ่มจัดทรงก็ยาก
ปาล์มโอลิฟออปติมาระดับ สาม ครีมนวดเข้มข้น พร้อมส่วนผสมพิเศษ ซอฟต์ซิลทำให้เส้นผมเรียบ ลื่น นุ่ม จัดทรงง่าย
ของแอนต้องครีมนวดเยอะๆ ผมถึงนุ่มๆ จัดทรงง่ายขึ้น
ปาล์มโอลิฟออปติมาเพื่อผมนุ่ม จัดทรงง่าย
แบบนี้ไง
หนึ่ง สอง สาม สี่
บริหารเท้าวันละนิดให้ผ่อนคลายด้วยวิธีง่ายๆ สกอร์อีกวิธีหนึ่งของการบริหารเพื่อสุขภาพเท้าและขา สกอร์
Good morning.
Good morning.
โทรทัศน์สีชาร์ปรุ่น Good Morning ใหม่ สดใสทั้งภาพทั้งเสียงสเตอริโอ
ขี่เลยพี่ โอ้ย ขอโทษครับ ไม่รู้แหละนายต้องซักให้ฉัน คุณแม่ครับ
โอ้แย่เลย
ช่วยผมหน่อย
ใจเย็นๆ แม่จะใช้แฟบซักให้
แฟบจะซึมซาบขจัดคราบลึกถึงทุกส่วน ไม่มีคราบเหลือเมื่อใช้แฟบ
เป็นไง สะอาดไหมจ๊ะ
โอ้โหยอดเลยครับคุณแม่
แฟบขจัดคราบสะอาดหมดจด
มีลูกคนหนึ่งก็ห่วงไปร้อยแปดความปลอดภัยก็สำคัญค่ะ แต่เรื่องสุขภาพมีอย่างหนึ่งง่ายๆ คือลองแช่น้ำมันพืชที่คุณใช้ ดูความไม่เป็นไข คุณลองหรือยังคะ
น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นห่วงคุณ ห่วงสุขภาพ
มาสิมา มาชิมเบนสัน ชิมเบนสันรสสตรอเบอรี่
และก็มีกลิ่นแคนตาลูปรสชาติดีไม่เหมือนใคร
เบนสันรสสตรอเบอรี่และกลิ่นแคนตาลูปรสชาติดี ร้านเสริมสวยวีเดลซาซูมีชื่อเสียงในการสร้างสรรค์ผมสวยสไตล์ซาซู ที่บ้านคุณสามารถคงคุณภาพผมสวยสไตล์ซาซูได้ด้วยแชมพู ครีมนวดผม และครีมทรีทเมนต์ที่มีส่วนผสมของ Moisture Balance Protein ให้ความชุ่มชื้นแก่เส้นผม และปกป้องผมไม่ให้เสียจากการจัดแต่งทรง ผมของคุณจึงสปริงตัวสลวยและดูเป็นธรรมชาติวีเดลซาซูคุณภาพผมสวยด้วยตัวคุณเองที่บ้าน
จันทร์ที่ หก กันยายนนี้ เวลาบ่ายสองโมง แฟนหนังรอบบ่ายกรุณาอย่าพลาดเด็ดขาด เพราะนี่คือ อุลตร้าราชินีคนเถื่อน ถ้าพลาดชมแล้วก็ เสียดาย